อ่ะก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง อืม ก็มี เอฟ ซี ถามมา เอฟ ซี เพิ่นถามมาเพิ่นบอกว่า ไอ้ ก็คือว่าแล้วเนาะคือยุคยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้ก็ ชาวนาหรือไม่ว่าแต่ชาวนานะพี่น้องมนุษย์เงินเดือนหรืออิหยังก็แล้วแต่ก็ คือว่าเงินมันก็หายากแม่นบ่ ปุ๋ยมันก็แพงแม่นบ่ เออเพิ่นก็เลยถามมาเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเงินเออเพิ่นบ่มีเงินซื้อปุ๋ย เออเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะรอใส่ไอ้ รอใส่รอบเดียวเลยได้ไหมรอใส่ในช่วงรับรวงเลยได้ไหม เออมันจะมันจะได้ข้าวไหมหรือว่ามันจะได้ผลผลิต เหมือนเหมือนเดิมไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมเพิ่นถามมานะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิใส่ปุ๋ยรอบเดียว ก็คือพี่น้องคือ ข้าวนี่ ผมสิบอกไว้เลยว่าถ้าต้นมันใหญ่ต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้ว เออต้นมันสมบูรณ์อยู่แล้วก็ ถามว่าจำเป็นไหมที่เราจะต้องจะต้องไปใส่ปุ๋ย มันก็มันก็บ่จำเป็นเท่าไหร่เออแต่ถ้าเราไปใส่ปุ๋ยบำรุงได้ก็ก็ดีพี่น้องก็ดีเพราะว่าหยังเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเสริมพี่น้องเพื่อเสริมสารอาหารของมันบ้างเพราะว่า ในดินนี่พี่น้องในดินนี่เราก็ไม่รู้ว่ามันมันมันมี เอ็น พี เค มากน้อยสักเท่าไหร่เราก็บ่รู้เพราะว่า บางทีน่ะพี่น้องข้าวนี่ต้นข้าวนี่ต้นใหญ่นี่ บางทีนี่มันก็อาจจะใหญ่ซื่อๆแต่ว่าสารอาหารมันอาจสิบ่ครบ อือพอสารอาหารมันบ่ครบนี่มันมันก็อาจจะ อาจจะทำให้รวงมันก็อาจจะไม่สมบูรณ์พี่น้องอาจจะเป็นเม็ดลีบเม็ดอิหยังไปได้เออเพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันต้นใหญ่ซื่อๆไงพี่น้องแต่ว่าสารอาหารมันบ่ครบ เออเปรียบเทียบใส่กับคนนะพี่น้องเปรียบเทียบใส่คนน่ะคนบางคนนี่ตัวใหญ่เฉยๆแต่ว่าไม่แข็งแรง เออเพราะว่าหยังเพราะว่าขาดสารอาหารแต่ว่าเป็นคนตัวใหญ่ซื่อๆเดะพี่น้องแต่ว่าบ่แข็งแรงถูกฝนถูกแดดนิดหน่อยก็เป็นหวัดเป็นไข้อืม แม่นบ่แต่บางคนนี่แต่บางคนนี่ ตัวน้อยๆแต่ว่าแข็งแรงเพราะอิหยังเพราะว่าสารอาหารเขาแน่นไงเออก็คือกันกับต้นข้าวนี่พี่น้องต้นข้าวนี่บางครั้งบางทีนี่ ต้นข้าวมันใหญ่อุดมสมบูรณ์อยู่แต่ว่าพอมันออกรวงนี่ <coughs> มันก็อาจจะมีเม็ดลีบเม็ดอันนั้นบ้างแม่นบ่เพราะว่าสารอาหารบางทีมันก็ไม่เพียงพอ แต่ก็คือว่าล่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมาเพิ่นบอกว่า ถ้าต้นข้าวมันใหญ่อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนี่ย รอใส่ไอ้รับรวงทีเดียวได้บ่ เพื่อประหยัดต้นทุนน่ะเนาะ ก็ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ก็คือว่าล่ะแต่แต่ผมก็คือว่ามันความจำเป็นแล้วก็ทุนทรัพย์ของแต่ละคนก็มีความจำกัดนะเนาะ เออแต่ถ้าผมแนะนำนะถ้าเป็นไปได้นะสมมุติว่าข้าวมันอุดมสมบูรณ์เดี๋ยวนี้มันหญ้ามันบ่มี อือแต่ว่าเราเราอยากใส่ไอ้ รอบเดียวก็ได้พี่น้องแต่ผมแนะนำว่า ให้ใส่เสริมๆแหน่พี่น้อง เสริมๆนิดๆหน่อยๆ เออ เสริมบำรุงนิดๆหน่อยๆ เพื่อ เพื่อเป็นอาหารเสริมของมันนะพี่น้อง เพื่อให้บำรุงให้มันสมบูรณ์กว่าเก่า ก็ ก็แบ่งมาใส่ก็ได้พี่น้อง เออ สมมุติว่า เราจะใส่ปุ๋ยแค่ไอ้รับรวงแค่หนึ่ง หนึ่งกระสอบแม่นบ่ เออ แต่ว่าเราสิรอใส่เทื่อเดียวเลย เราก็แบ่งมาก็ได้พี่น้อง แบ่งมาสัก ไอ้ สามในสี่พี่น้อง สามในสี่ เออ สมมุติว่าปุ๋ยมันมีสี่ส่วน เออ เราก็แบ่งมาสักหนึ่งส่วน เหลือสามส่วน เออ ก็แบ่งมาใส่รอบแรกสักหนึ่งส่วนก็แบบ ผิวปุ๋ยเนี่ยพี่น้อง โรยโรยๆผิวๆไปน่ะ เออ เพื่อ เพื่อให้มันได้กินปุ๋ยบ้างในรอบแรกพี่น้อง เพื่อ เพื่อเสริมสร้าง เอ่อ สารอาหารแล้วก็ต้นข้าวรากอิหยังให้มันแข็งแรงแหน่ ให้ ให้มันได้กินแหน่ เออ ถึงมันสิสมบูรณ์ส่ำใดก็ตามพี่น้อง เราก็เบิ่งบ่เห็นดอก อืม แต่ก็คือว่าแล้วมัน แนวใดล่ะ คือความจำเป็นของคนเรามันก็บ่คือกันเนาะ เออ แต่อันนี้ อันนี้ผมแนะนำนะพี่น้องเด้อ ผมแนะนำนะสำหรับสูตรของผม เออ ส่วนพี่น้องสิเฮ็ดตามหรือบ่เฮ็ดตามก็คือว่ามันอยู่ที่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนน่ะเนาะ เออ แต่ แต่ก็คือว่าแหละ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ ให้ใส่แหน่ เออ บ่แม่นว่าบ่ให้ใส่ดอก ให้ใส่แหน่จักหน่อย เออ ถ้าบ่มีเงินให้ใส่แหน่จักหน่อย เออ ละ ละส่วนที่เหลืออีกสามส่วนก็เราก็เอาไว้ใส่รับรวงก็ได้พี่น้อง เออ เพื่ออิหยัง เพราะ เพราะว่าในช่วงรับรวงนี่มัน มันก็สำคัญคือกันเด้พี่น้อง เพราะว่าช่วงรับรวงนี่มัน มันก็คือช่วงนั้นนี่ข้าวนี่ ข้าวนี่มันสิต้องสังเคราะห์แสงพี่น้อง ต้องสังเคราะห์แสง ต้องสะสมอาหาร ช่วงนั้นมัน มันจะ มันจะใช้สารอาหารมากกว่าในช่วงนี้ อืม ช่วงนั้นก็สำคัญพี่น้อง อืม ก็พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ลองเอาพิจารณาดู เออ แต่ถามเหมือนที่ผมบอกอะ ถามว่าข้าวมันสมบูรณ์อยู่แล้วไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ก็ได้ เออ หรือว่าจะใส่ ใส่ก็ได้ แต่ว่าให้ใส่นิดๆพี่น้อง อย่าไปใส่หลาย เออ เพราะว่าใส่หลายมันก็สิโพดปุ๋ย แต่ถ้าเป็นไปได้บอกว่าไม่ใส่เลยมัน มันก็บ่อยากแนะนำปานใด ก็ เออ ผมก็ตัดสินใจก็แทนบ่ได้ <laughs> พี่น้อง เออ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอา ไอ้ที่ผมเว้า ที่ผมพูดมาก็คือเป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้อง เป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่านาแต่ละคน นาแต่ละพื้นที่ก็มัน มันดิน สภาพดิน สภาพน้ำมันก็บ่คือกันเนาะ คือเราจะทำ ทำตามในรูปแบบที่ผมบอกเป๊ะๆมันก็ มันก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ เออ มัน มันคือว่าแบบ มันทั้งนาทั้งดินมันก็บ่คือกัน มันมีทั้งดินเหนียวดินทรายดินร่วนปนทรายมันปะปนกันไปอะแต่ละพื้นที่แม่นบ่ ก็พี่น้องก็ลองเอาพิจารณาเบิ่ง พิจารณาหน้างานดูพี่น้อง อืม ลองพิจารณาหน้างานดู อืม แต่ถามว่าปุ๋ยรอบแรกสำคัญไหม ก็สำคัญคือกัน เออ ปุ๋ยรอบสองสำคัญไหม ก็สำคัญคือกัน เออ แต่ถามว่าถ้าจะให้เลือกใส่ทีเดียวล่ะ ให้เลือกใส่ทีเดียว ก็คือถ้าข้าวมันสมบูรณ์อยู่แล้วก็ก็ใส่รับรวงทีเดียวก็ได้แม่นบ่ เออแต่ถ้าสมมุติว่าข้าวมันไม่สมบูรณ์ เราก็บำรุงลำต้นให้มันใหญ่ทีแรกแล้ว พอต้นมันใหญ่แล้วนี่ ตอนรับรวงเฮาบ่ต้องใส่ก็ได้คือกันมันมันมันเบิ่งทุนทรัพย์นะพี่น้องดูทุนทรัพย์อ่ะแต่ถ้าดีที่สุดก็ใส่ทั้งรอบแรกใส่แล้วก็ใส่รอบสองด้วยไอ้ตอนรับรวงก็ยิ่งดีไปใหญ่แม่นบ่ เออสรุปแล้วก็คือมันเฮ็ดนามันบ่มีผิดบ่มีถูกพี่น้องเออมันสูตรมันบ่ตายตัวเออก็ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอา โอเคเนาะเข้าใจตรงกัน ส่ำนี่แหละ